จบสาวบางโพ ให้ให้อีกเพลง
ยิปโก้หน้ากลมผมยาวจ้องตาโอ้โห เออกู เดี๋ยวเราร้องชายร้องได้ สาวบางโพผู้หญิงเล่นได้ไหมคะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวให้นักร้องชายเล่น
เอาไปในนามนะ
นักร้องชายร้องได้ไหมคะ ร้องเลยหนูร้องเลยร้องอะไรคะอ้าว
ร้องเลยเออ ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
อีนี่นี่ไม่ได้เชียว
อ้าวก็บอกให้กูร้องไง
ร้องเพลงร้องเพลงเราเป็นนักร้องเราต้องร้องเพลง
ช่วยบอกด้วยว่าร้องว่าร้องเพลงสาวบางโพเขาก็ร้องอย่างนั้นก็ถนัด
อาจารย์ ไปพูดอย่างนี้อีนี่มันคิดลึก
ถ้าร้อง
อะไรอีกล่ะ
อะไรคะ นี่เขานั่งกันอยู่ตั้งหลายคนเขาไม่เห็นขอแกทำไมเรื่องมากจังเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยมองหน้าบนอย่ามองหน้าล่างนะคะหน้าล่างมันใหญ่มากมาคุยกับพี่ไม่รู้เรื่อง
เออ เออเนาะก็มันยืนขนาดนี้
อ่ะคุณพี่ว่าไงคะว่าไง เลี้ยงส่ง
เลี้ยงส่งเขาจะส่งใคร
เลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวความเศร้าทำเอาเจ็บเลี้ยงส่ง พอเฮ้ยแก เอาเอาทุกเพลงเลยเฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวขอไล่เรียงตามสคริปต์แล้วก่อนแล้วกันนะคะ
ไอ้ที่เขาขอมาเมื่อกี้ให้ให้มาเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบบาทได้ปาไปสี่เพลงแล้ว
เอาคืน เอาคืนเข้าไปเขาไปซื้อแผ่นซีดีฟังไป
เอ
เดี๋ยวให้ยี่สิบคืนยี่สิบแล้วไม่ต้องขอแล้วนะเลิกขอเลยนะ
อ ความสนุกความมันด้านหน้าเวทีกับเจนโบนุชเจนนุ่นซุปเปอร์วาเลนไทน์นะคะวันนี้รับใช้กันนะคะ
หนูให้ยี่สิบบาท
ชื่นชอบผลงานเพลงใดพิเศษแนะนำมันขึ้นมาได้
พี่ไปซื้อเพลงเลี้ยงส่งฟังเลย นะ
ซุปเปอร์วาเลนไทน์เหรอลูก
น่าจะไม่ได้แล้วล่ะพี่เอาติดค้างไว้ปีหน้าเดี๋ยวบอกกรรมการว่าปีหน้าหาหาพวกหนูมาใหม่ นะ
อ๋อบวชไม่สึก
เอาก็เป็นเป็นพระฟังไปต่อ
อ่านะคะขอบพระคุณมากๆนะคะคำพูดคำจาใดไม่สุภาพกับขอประทานอภัยถือว่าเป็นการแสดงจากเจนโบนุ่นซุปเปอร์วาเลนไทน์แล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ เป็นการกระเซ้าเย้าแหย่กันนะคะจริงๆมันไม่ใช่นิสัยของพวกเราเลย
อ่านะคะ แต่เป็นสันดานค่ะ
อ่ะ
โอเค
เดี๋ยวพัก
อ่ะไม่เป็นการเสียเวลาร่วมสนุกกันต่อเลยแล้วกันค่ะ
ไปค่ะอาจารย์
ฮะอาจารย์หลับเหรอคะ
อาจารย์บอกเพลงอะไร
อ่ะ
เพลงอะไรคะ
เพลงอะไรคะอ๋อมีเพลงอะไรอีกคะป๋าเมียก็ได้ค่ะได้ไหมคะมีป๋าเมียไหมเอ่ยที่จดมา
จะนี่ค่ะนี่ค่ะ
ป๋าเมียลืมพูดซิป
ต่อยัง
ไม่เป็นไรให้อภัยได้ค่ะผัวคะ
ผัวอีกแล้วไปวงไหนก็เรียกผัวหมด
เราต้องมีผัวทุกวงนะเพื่อจะได้ใช้งานได้
เมาทุก เมาทุกวงเลยคนเนี้ย เดี๋ยวแดนเซอร์ด้านล่างรอสักครู่นะ
ถ้ายังบ่โสดอย่าเฝ้ากระโดดเข้ามาเด้อพี่เฮ็ดบาปบ่ลงอีหลีบ่ยังสามีผู้ใดง่ายง่ายป่าเมียมาเลยจังคบกันแบบสบายกาบ่ละนอบ่อายอายมีใจ ให้อาย ป่าเมียมา ขอบคุณนะคะ
ฟาดฟาดฟาดพี่น้อง
นี่แหละดีมาก เฮ้ยเฮ้ย
ไป ชะชะ ชะชะชะไม่ต้องเอากันแล้วเจนชะชะ
โสดไหมผู้ชายนานหรือเมียอยู่บ้านได้มานำผู้บ่าวเมียเธอบ่เอาเด้อบางกำสินอกใจเมียเจ้าเด้ออย่าหาทำมาสิเป็นเวรกรรม คนสิเว้าเด่นทา หล่อ
สำใดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกอายมีพันยาเป็นชู้ผัวเขาเมียอายสินำมา บ่เอาผัวไผให้เป็นเป้าสายตาเชิญอายไป ลา
กับบ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาได้ เอ่ย
มาว่าไงว่าไงว่าไง
ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่รับรับรอรอน้องแล้วว่ามันชายอย่ามาคบซ้อนมันบ่ดีอายเอ่ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 ได้ เอ่ยเฝ้าไปป่าเมียมา เฮ้ย เฮ้ย
ป่าเมียมาเลย
ป่าเมียมาเลย
ใจบ่ใจบ่รับรับรอรอน้องแล้วว่ามันเจยอย่ามาคบซ้อนมันบ่ดีอายเอ๋ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ๋ยเฝ้าไปป่าเมียมา
พี่จ๋าอย่าหาทำจังสิ พี่จ๋าอย่าหาทำจังสิ มักอีหลีบ่มีคนเอาว่าแค่ป่าเมียมาและยินดีคบอายใจแท้แม่นบ่น้องสิกาเฮ็ดบ่ละคำขอเอาไว้ ให้ทันดีใจละท่านว่าพี่เอ่ยป่าเมียมาเลยอย่ารอช้า เป้าป่าเมียมา โลดเด้อ ไปกันต่อเลยค่ะ